สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับ ครูรสสอนขับรถนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะ วันนี้เรามาฝึกวิธีการเลี้ยวขวานะครับ หรือกึ่งยูเทิร์นนะครับ ในขณะที่เป็นถนนแคบนะครับ อีกฟากหนึ่งมีถนนแค่สองเลนนะครับทำยังไงไม่ให้มันตกขอบทางหรือปีนขอบทางนะครับไปดูกันนะครับ อ่าครับ โอเคนะครับ เราจะไปขวากันนะ เปิดไฟเลี้ยวมองก่อนว่าปลอดภัย เราก็เบี่ยงไปขวาได้เลยนะครับ บางทีอาจจะเป็นไฟแดงนะ เราก็ชิดขวาแล้วก็เลี้ยวนะครับ ซึ่งบางที่เป็นเยอะเลยในเมืองใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่แคบ บางพื้นที่ที่มันเป็นที่ที่สามารถกลับรถได้ ในขณะที่เป็นรถที่มันต่ำกว่าหกล้อขึ้นไป ก็จะแคบประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้ตัวคนขับเลยปูนหรือสิ่งที่เราจะเบียดตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น barrier ก็ได้นะครับ ตัวคาโลเลยนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะหมุนพวงมาลัยสุดเลยนะครับ ไหลต่อเนื่องมานะ ในขณะที่เราไหลต่อเนื่องนะอ่าไหลต่อเนื่องไปนะครับ หรือหยุดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไหลไปหมุนพวงมาลัยสุดเลยนะครับ โอเค ข้างหน้านะ อ่าพอเฉียงสิบห้าองศาขึ้นมาหนึ่งรอบก่อนนะครับ รอให้รถเราตรงหรือเกือบตรงนะ เกือบตรงแล้วคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับ ในขณะที่เราไปพื้นที่แคบ แล้วมันก็จะทำให้เราไม่ตกไม่เบียดขอบทางนะครับ ฝากไปฝึกกันด้วยนะครับ ซึ่ง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้หมุนหมดนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ พอไปไม่ได้มันก็อาจจะทำให้ชนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการหมุนสุดจะทำให้เราสามารถไปได้ในพื้นที่แคบได้ดีนะครับ ฝากไปฝึกกันด้วยนะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่าเลี้ยวทีไรชอบจะปีนฟุตบาททุกทีนะครับ เอาไปฝึกกันได้นะครับ นะครับ อีกทีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครูรสสอนขับรถครับ